มอชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Star Project ในเรื่องของคาอึนหรือว่าเนียของเรานั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้มาถึงในเรื่องบทที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า คัท มันไม่ใช่แบบนั้น คิมโซฮาเธอเป็นอะไร ทำไมจับจุดไม่ได้เลยเหรอ เลยล่ะ
ขอโทษครับ
คิมโซฮาไปพักผ่อน ไปพักก่อนแล้วกัน ส่วนตอนนี้เอาฉากของเนียก่อนเลยนะ เนี่ยพร้อมหรือยัง เรียบร้อยครับ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน เนียกำลังถ่ายงาน บรรยากาศกำลังไปได้ดีเหมือน ไม่เหมือนตอนคิมโซฮา เนี่ย เนียนี่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เหมือนว่าสว่างไสวอยู่ตลอดเวลาเลยว่าไหม ทั้งๆที่ตัวเอกเป็นคิมโซฮาแท้ๆแต่ตัวเอกนี่ดับเลยอะ นั่นน่ะสิ เนียนี่ดีมีดีขนาดนี้เลยเหรอ ก็เด็กเขาน่ารักจริงนี่นา อ๋ออ๋อ ฉันได้รูปดีๆมารูปนึงล่ะ รูปเหรอ พอดีฉันไปรู้มาว่าเนียรับบทเป็นสโนไวท์ที่งานโรงเรียนของเขาอ่ะ แต่งหญิงแล้วก็ใส่เดรสด้วย ประเด็นก็คือเขาน่ารักอยู่แล้ว ก็เลยดูสวยมากๆเลย ฉันเองก็ยังอยากจะจับมาแต่งหญิงเลยเนี่ยคิดดูสิ ไหนดูสิดูสิ อือหือ ยูอาลีก็เหมาะกับชุดดีนะ เออมันดูเป็นภาพที่สนุกสนานร่าเริงอะถ้าคิมโซฮาไม่ทำตัวแย่คงจะดีนะเนี่ย ได้ยินมาว่ารูปภาพของเนียที่งานโรงเรียน ที่ผ่านการกำลัง ฮะ ที่ผ่านมากำลังล่อน ไปมาสงสัยจะหมายถึงสิ่งนี้สินะ มันน่ารักจริงนะเนี่ย แต่เหมือนยูเอลี่ขาวกว่านิดหน่อย เขาลงสีผิด <laughs> อ๋อแสงมันตกกระทบมา โอ้โห สวยดีอะ สวยแต่ อ๋อ เอิ่ม ทำไมหน้าคล้ายๆแม่กับแม่ของคิมโซฮาเลย เอ๊ะ พูดถึงก็จริงอยู่นะเนี่ย ดูแบบนี้แล้วฉันว่าเนียดูเป็นลูกชายแท้ๆมากกว่าคิมโซฮาซะอีกนะ เออ ได้ยินมาว่าแม่ของคิมโซฮาเนี่ยไม่ใช่แม่แท้ๆของคิมโซฮานะ มีอะไรเหรอคะ พอได้พอดีได้ยินว่าเรียกฉัน อ๋อไม่ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแม่ แต่ฉันได้ยินจริงๆนะคะ ว่ามีคนเรียกแม่ของคิมโซฮา อ๋อคือว่าพวกเราพอดีว่ารูปแต่งหญิงของเนียหน้าแอบคล้ายคุณแม่ค่ะ เด็กคนนั้นจะหน้าเหมือนฉันทำไมล่ะคะ ไหนขอดูรูปหน่อยสิคะ เฮ้ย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 ฉันเกือบจะเข้าไปขัดขวางการแย่งรูปของแม่ของคิมโซฮา นี่มันคือรูปอะไรกันคะ ที่บอกว่าหน้าเหมือนฉันเนี่ย
แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
อ๋ออ้าวลูก
ไปสนใจเรื่องแบบนั้นทำไมล่ะครับ มานี่เลย ฉีกรูปไร้สาระแบบนั้นไปเลย แล้วก็มานี่เลยครับ
ลูก เป็นอะไรเหรอ มีเรื่องไม่พอใจอะไรหรือเปล่า แม่ของคิมโซฮา วิ่งไปหาคิมโซฮาที่กำลังโวยวาย รูปไร้สาระพูดแรงไปปะ บอกตรงๆว่าช่วงนี้ฉันไม่พอใจกับคิมโซฮาอยู่หลายเรื่องเลยนะ เมื่อก่อนรู้สึกว่าเป็นเด็กดีเดี๋ยวนี้ไม่เลย หืม ก็จริงนะ ดูไม่ค่อยคงที่หวาดกลัวอะไรสักอย่างอยู่ก็ไม่รู้สิ
ทำอะไรอยู่
อะไรอ่ะ คิมโซฮาเข้ามาหาฉันแล้วก็พูดเบาๆกับฉันที่ยืนอยู่คนเดียว เมื่อกี้เบาอ่ะเนี่ย
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้พาคาอึนที่หน้าขัดหูขัดตาออกไปไกลๆ นี่อยากจะมีเรื่องกันจริงๆแล้วไง
เออ มาไฟกันเลยมาฮะ ฉันอายุตั้งเท่าไหร่แล้ว เธออย่างเธอและฉันมือยาวไม่เท่าฉันเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย ฉันว่าฉันไม่มีอะไรจะเสียเปรียบเท่าไหร่นะ
อะไรนะ
ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างเมียกับแม่ของเธอเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็ เธอต่างหากที่เสียเปรียบ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอกลัวจริงนะ นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เธอจะมาขู่แล้วจบนะ
ครูครูอะไรกันครับ
อ้าวเนียมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้ก็เลยมาหาพี่ แต่เมื่อกี้ผม หมายความว่ายังไงอะไร หมายความว่ายังไงเหรอครับ อ๋อ อ๋อ พี่พูดว่าขู่ใช่ไหมครับ พี่กำลังโดนคิมโซฮาขู่อยู่เหรอครับ ไม่ไม่มี คือว่า พูดกำกวมมั่วๆโยนความผิดให้คิมโซฮา เล่นละครตอนเช้า ฉากหนึ่งกับโซฮา เฮ้ยถ้าอันเนี้ยเนียต้องหึง เอ้ยคาอึนต้องหึงแน่เลย แต่ว่าอันนี้ก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่นจบมาลองเล่นฉากนี้อีกรอบอยากรู้ว่ามันต่อไปแล้ว <laughs> น่าสนใจอ่ะ มันคือเนื้อเรื่องมันกำลังมันด้วยไง เอิม โยนความผิดแม่งเลย คือใช่ฉันกำลังโดนถูกขู่อ่ะ ว่าแล้วเชียว ก็คือก้อนเนี้ยเก่งเกินไปไงเขาก็เลยมาบอกให้เธอเล่นเบาๆหน่อย
อะไรนะ
เคยได้ยินไหมพกอิจฉาก็เลยมาขู่อ่ะเนี่ย
พูดอะไรกันเนี่ย
เข้าใจแล้วครับ แค่เหตุผลแบบนี้ก็เลยต้องมาขู่พี่งั้นเหรอครับ
นี่เดี๋ยวนะเธอกำลังเชื่ออยู่หรือไง พูดได้ห่วยจริงๆเลย เอาเป็นว่าฉันพูดในสิ่งที่ฉันอยากพูดแล้ว
มันจบแล้วเหรอ อีเวนต์เมื่อกี้มันจบแล้วเหรอ มันมันสั้นนะวะ นี่สรุปเธอมาขู่พี่ของฉันจริงๆเหรอ
ถ้าใช่แล้วจะทำไม นายคิดว่าคนอย่างนายจะชนะฉันได้เหรอ ทั้งนายและพี่ของนายฉันไม่อยากจะเจออีกต่อไปจริงๆ
มันก็ไสหัวจากวงการนี้ไปสิ ตัวเองก็ไม่ต้องมาเข้าวงการนี้แล้วก็ออกไปเลยไป จะได้ไม่ต้องเจอ ไม่ใช่มาไล่คนอื่น ตัวเองหายไปง่ายกว่าอีก คิมโซฮาเดินออกไป ชิวไปเลย เนี่ย พี่ครับผมขอโทษ เป็นเพราะผมอ่อนแอแท้ๆ ก็เลยทำให้พี่ต้องโดนคิมโซฮาทำแบบนี้อ่ะ แงะไม่ไม่ไม่คือว่า
พี่สาวครับ สิ่งที่โซฮาพูดมาทั้งหมด พี่ไม่ต้องเอามาใส่ใจเลยนะครับ ผมจะคุ้มครองพี่เอง ผมจะแข็งแรง จะได้ไม่มีวันที่โซฮาจะกลับมาขู่พี่อีก
ดูน่าพึ่งพาได้ไงก็ไม่รู้ จ้ะ เป็นคนแข็งแรงให้ได้นะ เป็นให้ได้ แล้วก็อย่าไปรู้สึกทุกทุกข์ยากลำบากกับเรื่องอะไรทั้งนั้นล่ะ ครับ ผมจะทำให้ได้ ผมจะยิ้มแย้มแบบนี้ตลอดไป เอาละค่ะ มาต่อกันที่เนื้อเรื่องบทที่ ยี่สิบสอง ของคาอึนหรือว่าเนียกันต่อเลยดีกว่านะคะ กำลังเข้มข้นเลย ไปเลยเลย
อะไรกัน ทำไมถอนหายใจทั้งวันแบบนั้นล่ะ
อะไรกัน ทำไม background มืดแบบนั้นล่ะ ฉันพูดบ้างนี่ทำไม background เป็นอย่างเงี้ย
มีอะไรหนักอกหนักใจหรือเปล่า ขนาดตอนโดนแบนยังไม่เป็นแบบนี้เลย นี่เรื่องอะไรกันนะ ที่ทำให้คาอึนรู้สึกแย่ขนาดนี้
นี่สินะความรักทำให้คนตาบอด เพราะฉันรักมิยูมากไป background เลยเป็นสีดำสินะ พี่แปลกไปอะสิ
พี่คนนั้นน่ะเหรอ พี่ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวคนนั้น
อืม พี่ Gibpuri ไง ช่วงนี้เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ มีมิยูซ่อนอยู่ <laughs> มีมิยูซ่อนอยู่ เออ หลบหลบหลีกหลีฉันเหมือนแอบดูอารมณ์ฉันอยู่ตลอดเวลาเลย
รู้ละ
เอ๊ะ ยูอารีรู้อะไรเหรอ
ผู้ชาย
ยูอารีเธอฉลาดที่สุดเลย แต่มันครึ่งครึ่งผู้ชายอะ อะไรนะ
เขามีผู้ชายชัวร์ฉัน confirm
ถูกต้องนะคะเอาไปหนึ่งไลค์ เฮ้ยเดี๋ยว กลับนี่มันเรื่องของเนียนะเฮ้ยโอ้ย
สำหรับผู้หญิงที่มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตแล้ว คาอึน เธอก็จะเป็นได้แค่ติ่ง
ติ่ง ค่ะเออจะเป็นไส้ติ่งอะหรือว่าเป็นติ่งหู no เออมิวให้คาอึนเป็นลูกของพวกเราเถอะ ฉันว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมั้ง
ไม่อะไรล่ะ ฉันมั่นใจ ชัวร์มาก
ยูริไม่ฉลาดว่ะ
ฉันได้กลิ่นกลุ่นกลุ่นของผู้ชายยังไงก็ไม่รู้สินะ
ฉันมีเป็นสตั๊กเอ้ยก็มีมีมีเป็น เออเออเออฮาเลมเลยเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอเคใกล้จะถึงเวลาที่เนียจะกลับมาแล้วด้วย ไหนดูตารางของวันนี้สิ อ้าวเนียกลับมาแล้วเหรอ
อะไรเนี่ยบริษัทห่วยๆโทรม
นี่แกเข้ามาทำอะไรฮะอีเด็กบ้า
ๆที่แบบนี้กันแล้วไง
เธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะมาบอกให้ชัดเจนเป็นครั้งสุดท้าย
เธอมาที่นี่ทำไม อะไร
ฉันเองก็สุดจะทนแล้วจะให้ฉันปิดหูปิดตาแม่ของฉันตลอดไปก็คงเป็นไปไม่ได้ ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ
พูดอย่างนั้นด้วยนะ
ทำยังไงก็ได้ให้คาอึนออกไปจากวงการบันเทิงซะ ให้เขาได้ทำใจ
เธอก็ออกไปเองเด้
นั่นเป็นวิธีเดียวที่เราทั้งสองจะสามารถตกลงกันได้จริงไหม
เธอจากไปก็ได้นี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการมีชีวิตอยู่รอดของเนียเลยนะ เธอลาจากวงการแล้วก็ไปเองก็ได้ไม่ใช่หรือไง
ฉันทำร้ายจิตใจแม่ของฉันไม่ได้หรอก
แล้วทำร้ายจิตใจของเนียได้ไงฮะ อะไรนะ
คุณแม่นะเขามีความฝันเกี่ยวกับการเป็นดาราเหตุผลที่แม่ตกหลุมรักพ่อของคาอึนก็คงเป็นเหตุผลนี้เนี่ยแหละ ฉันต้องสู้เพื่อความฝันของแม่ฉันจึงออกไม่ได้หรอก
แปลว่าเนียออกได้ เหตุผลมันไม่เข้ากันปะ นี่มันเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ
แค่คาอึนจากไปก็จบแล้วแค่คนเดียวเอง ถ้าเป็นแบบนั้นฉันก็จะสามารถมีความสุขกับแม่เหมือนเมื่อก่อนได้ ถึงแม้ว่าแม่ของฉันจะเป็นแม่แท้ๆของคาอึนแล้วจะให้ฉันเสียแม่ของฉันไปง่ายๆอย่างนั้นหรอไง
ใช่ว่าแม่รู้แล้วจะเกลียดนายซะหน่อย ใช่ว่าแม่รู้แล้วจะรักคาอื่นมากกว่าซะหน่อย คิดมากไปปะ
ไม่ใช่เรื่องผู้ชายจริงๆด้วยสินะ
งานงอกอะ งานงอกแล้ว โอ้โห ขนลุกซู่ เนี่ยกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ อย่าบอกนะว่าเขาได้ยินการสนทนานี้ทั้งหมดเลย ยูอารีบอกว่าเหมือนกับว่าพี่จะมีผู้ชายผมก็เลยคิดหนักทั้งวันเลย ไม่ใช่เรื่องผู้ชายจริงๆด้วย จริงๆมันก็ใช่เรื่องผู้ชายเหมือนกันนะลูก เออคือ
แต่พี่สาวครับ ผมได้ยินอะไรแปลกๆฮะแม่ของโซฮาเขาเป็นแม่แท้ๆของผมเหรอครับ จริงๆเหรอครับ
ฉัน ฉันไม่รู้เรื่องด้วยหรอกนะ
ก็แกแหละพร่ำพูดออกมาตะโกนเมื่อกี้
ฉันไม่เคยพูดแบบนั้นเลย
อีบ้า กูจะบ้าตาย คิมโซฮาตกใจกับสถานการณ์จึงวิ่งออกไป
แม่ของโซฮาเป็นแม่ของผม พี่ก็รู้อยู่แล้วเหรอครับ เหรอครับ เป็นความจริงจริงๆด้วยสินะ พี่เองก็รู้อยู่แล้ว
ขอโทษอ่ะ
นั่นคงเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่โซฮารังเกียจผม แม่ของโซฮาเป็นแม่ของผม
โอ้ย เนียไม่พูดอะไรแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆเป็นเวลานาน เออเดี๋ยวนะ ตอนนี้เวลา พี่ครับ ทำไมไม่เรียกผม หืม ไหนบอกว่าวันนี้มีถ่ายไม่ใช่เหรอคะ เรารีบไปก่อนที่จะสาย จะดีเหรอ แต่นั่นเป็นงานของผม ผมก็ต้องทำครับ ต่อมาอีกไม่นาน ด้วยที่ว่าเรารีบมากๆ ก็เลยไปได้ทันเวลาพอดี คุณป้าคุณป้าร้องเพลงนั้นอีกรอบได้ไหม คะ อะไรเหรอ เพลงกล่อมมาเหรอจ๊ะ เมียหยุดเดิน ลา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  ลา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  เพลงนั้น ค่ะอื่น เรามีถ่ายด้วยกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เพลงนั้น เพลงนั้นมัน เพลงเนี่ยเหรอ มีคนรู้จักเขาแต่งให้ มันไม่ใช่เพลงที่เธอจะรู้น่าจะรู้หรอก คนรู้จักเหรอ ใช่ เป็นเพลงที่เขาแต่งให้เพื่อฉันและลูกของฉัน
แล้วเด็กคนนั้นล่ะ
เด็กเหรอ เด็กคนนั้น เด็กคนนั้นเขาเป็นใครกันครับ อย่าบอกนะ ว่าคือคิมโซฮา ไม่มี
อะไรนะครับ
เขาตายไปแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนบนโลกนี้แล้ว อีแม่สาระเลว แล้วเธอจะมาถามอะไรไร้สาระทำไม ฉันอุตส่าห์ไม่อยากจะนึกถึงมันอีก แม่ของคิมโซฮาบ่นแล้วก็เดินออกไป เมียโอเคหรือเปล่า
ไม่รู้สิครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆ แต่ผมเข้าใจอย่างหนึ่งแล้ว สำหรับแม่ ผมคงเป็นแค่คนที่ตายไปแล้ว เป็นคนที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้ เป็นคนที่ตายไปแล้ว
เฮ้ยอย่าร้องไห้ดิลูก ฉันก็เด็กคนนี้ที่กำลังร้องไห้เบาๆ เด็กคนนี้ก็ร้องไห้เบาๆแบบไม่มีเสียง นานสักพักมอชีมอชีสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกม Star Project ในเนื้อเรื่องของคาอึนหรือว่าเนียของเรานั่นเองนะคะ น้องก็มาถึงเนื้อเรื่องบทที่ยี่สิบสามกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า อืมใหญ่ ก็ไม่ได้พอแล้วเลิกกินกัน พี่ครับวันนี้เราไปเดทกันเถอะครับ ฮะเอาโผล่มาก็ไปเดทเลยเลยวะ เนียที่อยู่ในโหมดเศร้าเป็นเวลานานจู่ๆก็เดินเข้ามาหาฉันแล้วด้วยอารมณ์ร่าเริง เดทเหรอ เด็กคนนี้นี่แปลกจริง ที่ผ่านมา มีเรื่องเครียดจัดจนเกิดอะไรขึ้นกับความคิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ครับไม่ใช่อย่างนั้น แค่จริงๆแล้วก็ไม่เชิงเดท แต่มีที่ที่ผมอยากจะไปเฉยๆอะครับ อืม ที่ที่อยากจะไปเหรอ ฮะ ไหนดูซิว่าเป็นที่ที่เนียอยากไป ว่าที่ที่เนียอยากไปเนี่ย มันคือที่ไหนนะ ฮะ ฉันเตรียมตัวง่ายๆ แล้วก็รีบเดินออกจากบริษัท แหมที่คนอื่นนะต้องแต่งตัวให้เวอร์ใช่ไหม ใช่แล้วทางนี้จริงๆด้วย เนียที่ออกเดินทางอย่างมุ่งมั่น ก็หยุดอยู่กับที่แห่งหนึ่งแล้วก็พูดกับฉัน หลังจากนั้นนะครับ ที่เกิดเหตุการณ์นั้นน่ะ เหตุการณ์นั้นเหรอ เกี่ยวกับแม่อะคะ ผมแค่คิดออกอะคะ ที่อยู่ของผมเมื่อก่อน ที่พยายามนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกสักที ที่ที่ผมเคยอยู่กับแม่ พ่อแล้วก็ผมสามคน ซอยนี้อะครับ เป็นซอยที่แม่ให้ขนมปังแล้วก็จากผมไป พอแม่จากไปแบบนั้นเสร็จ พ่อก็ออกเช่นกัน เหมือนว่าหนีเลยอะครับ ตอนนั้นพ่อมีโรคอยู่ในตัวครับ บางทีแม่เนี่ยอาจจะรู้เรื่องโรคของพ่อตั้งแต่แรกแล้วก็ได้นะครับ ไม่หรอกมั้ง แต่แค่ จู่ๆก็นึกออกครับ พ่อแม่รู้เรื่องทั้งหมดจนไม่สามารถรับมันไหวก็เลยเลือกที่จะทำแบบนี้ อ๋อผมพูดเรื่องเศร้าเกินไปเหรอครับ พี่ครับ งั้นเราไปทางนู้นกันเถอะนะครับ ที่นี่ฉันมาที่ที่ฉันมากับเนียเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลอะไรเหรอ เนียป่วยเหรอ ไม่ครับไม่เลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่นี่เป็นที่ที่คุณพ่อของผม เข้าตอนที่ผมป่วยอะครับ อืม พอดีนึกถึงก็เลย อยากลองมากครับ ที่นี่เป็นที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น ผมกำลัง นาฬิกาปลุกดัง กิจจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนสี่ทุ่มครึ่งทุกวัน เอ้ยทุกวันพุธอะไรเงี้ยค่ะ แต่วันนี้มันไม่ใช่วันพุธ พอดีตั้งไว้ดูคนอวดผี เออเออช่างมันเถอะเข้าเรื่อง ผมกำลังดูแลคุณพ่อที่อยู่ที่โรงพยาบาลนี้อะครับ แต่จู่ๆก็มีการถ่ายละครที่โรงพยาบาลนี้ ตอนนี้มีผู้กำกับท่านหนึ่งเห็นผม ตอนนั้นมีผู้กำกับท่านหนึ่งเห็นผม เขาก็เลยบอกให้ผมลองแสดงดู อ๋อ นั่นเป็น เป็นการเข้าวงการแบบงงๆเลยอะครับ หลังจากนั้นก็เห็นว่า เห็นบอกกันว่าเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีอะอะไรทำนองนี้อะ จนได้เซ็นสัญญากับบริษัทค่ายดังด้วยอะ ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลของพ่อเนี่ยยิ่งสูงๆอยู่ด้วย มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆของผมเลยแหละครับ เออ ขอโทษนะคะ โอ้ย ใช่จริงด้วย สวัสดีจ้าคาอึน ไม่เจอกันนานเลยนะ อ๋อ พี่พยาบาล หลังจากที่รุ่นพี่จากไป แล้วฉันก็ได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีกับเธอ ฮะ ฉันเลยเป็นห่วงแทบแย่ ดีใจจังนะที่ได้เจอกันแบบนี้ ผมด้วยครับพี่ อ๋อ ส่วนพี่คนนี้เป็นพี่ผู้จัดการส่วนตัวของผมเองครับ พี่ Gibpuri ครับ นี่เป็นพี่พยาบาลที่เป็นรุ่นน้องของคุณพ่อครับ อ๋อ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณสินะคะที่คอยดูแลคาอึนอย่างดี ดีใจมากเลยนะคะ ที่คาอึนเจริญเติบโตอย่างดีแบบนี้ เริ่มจะเอื่อยๆแล้วไงตอนนี้ หลังจากที่เนียคุยทักทายกับพี่พยาบาลเสร็จ พี่พยาบาลก็ลง ลงงานยุ่ง ฮะ บานงานยุ่ง โอ้งองูเอามาลงมาข้างล่างก็ได้นะ เออจึงรีบเข้าไปข้างในโรงพยาบาลก่อน สงสัยจะสนิทกันมากเลยนะ เขาดีกับพ่อมากๆเลยอะคะ เขาช่วยเยอะเลย เป็นคนดีนะเนี่ย ครับ เป็นคนดีมากๆ อืม งั้นวันนี้เราเดินไปไหนมาไหนก็ตั้งเยอะแล้ว เรามาพักกันสักหน่อยดีไหม เราไปไปพักสักแป๊บตรงสนามเด็กเล่นตรงนั้นกันเถอะเนาะ ดีครับ ฮ่า รู้สึกค่อยรู้สึกสบายหน่อย ฉันนั่งบนชิงช้ากับเนีย ตรงนั้นมีซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย เอ่อ เราไปหาอะไรกินด้วยกันไหม พี่ครับ อะไรเหรอ
พี่สาวครับ ผมขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ฮะ อ่ะ อ่านให้หมดดี จริงๆวันนี้ผมพาพี่มาเดินในสถานที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวผมอะครับ เหมือนว่าผมมีอะไรที่ต้องเคลียร์นิดหน่อย
แต่ผมได้คำตอบที่ง่ายมากๆเลยครับ
แฮะ
ไม่ต้องคิดหนักหรือปวดหัวอะไรเลย นี่เป็นเพราะพี่สาวทั้งหมดเลยครับ
ฉันเหรอ
<laughs> วันนั้นพี่ยื่นมือมาหาผมนี่ครับ
อีกแล้ว
พี่สอนให้ผมรู้ว่า
เสียงสกายดัง
ถึงไม่ใช่แม่ก็ยังคงมีคนที่ยื่นมือมาให้ได้ และถึงแม้ว่าจะไม่มีแม่ก็ตาม พี่สาวเป็นคนนำทางให้ผมได้เดินบนเส้นทางใหม่
สกายรัวเลย ไม่ได้ฟังที่เนียพูดเลยอ่ะ
พี่สาว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ
ทำไมพูดจาเหมือนจะลาไปตายเลยเนี่ยฮะ
นี่เป็นเพราะพี่สาวทั้งหมดเลยครับ
ฉันทำอะไรอ่ะ
ถ้ามีพี่สาวอยู่แบบนี้ ผมลืมแม่ได้ครับ ถ้าพี่ยื่นมือมาให้ผม ผมทำได้ทุกอย่างแน่นอน
เธอนี่แข็งแรงขึ้นจริงๆด้วย ผมบอกแล้วนี่ครับว่าผมจะแข็งแรงขึ้น จ้า ดีใจนะที่เธอยิ้มแบบนี้อ่ะ จนอยากจะให้เธอยิ้มแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดไปเลย
<laughs> ผมจะยิ้มครับ ผมจะไม่ร้องไห้
อืม
จะยิ้ม จะยิ้ม <laughs> ตลอดไปเลย